ยาบ้า สี่แสนหกหมื่น เม็ด สัญลักษณ์ วาย วัน เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด สี่ ยึดได้ จากการจับกุมผู้ต้องหาใน สอง คดี คดีแรก ตำรวจปราบปรามยาเสพติดประจำด่านตรวจยานพาหนะจังหวัดชุมพร จับกุมนายบาฮารีหมื่นสมบูรณ์ มือขนยาเสพติดจังหวัดนราธิวาส โดยสามารถจับกุมได้ หลังมีการตั้งด่านตรวจความเรียบร้อย พบผู้ต้องหามีพฤติกรรมต้องสงสัย จึงเรียกตรวจค้น พบยาเสพติดซุกซ่อนในช่องลับ ที่ทำการดัดแปลงจำนวน สองแสนหกพัน เม็ด จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาขับรถขึ้นมาจากจังหวัดนราธิวาสเพื่อไปรับยาเสพติดจากด่านชายแดนจังหวัดมุกดาหารจากชาวลาว ลำเลียงยากลับไปส่งยังฝั่งมาเลเซีย ผ่านทางด่านสุไหงโกลก คดีที่สอง ตำรวจปราบปรามยาเสพติด สี่ จับกุมนายดามิดาโอะพร้อมพวกอีก สี่ คน หลังเฝ้าติดตามพฤติกรรมมาหลายเดือน จนพบว่าแก๊งนี้รับยาเสพติดมาจากภาคอีสาน เพื่อลำเลียงไปยังประเทศมาเลเซีย โดยสามารถรวบได้ที่ถนนเพชรเกษม จังหวัดเพชรบุรี หลังกลุ่มผู้ต้องหารับยาเสพติดจากแหล่งพักยาในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีการเฝ้าติดตามมาโดยตลอด และยังพบว่าแก๊งนี้เป็นเครือข่ายเรือนจำจังหวัดสงขลา และมีเอี่ยวในกลุ่มก่อความไม่สงบในภาคใต้ โดยทำหน้าที่ในการหาเงินเพื่อก่อความไม่สงบ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยว่า ยาเสพติด วาย วัน เป็นยาเสพติดที่ทางกลุ่มนักค้ายาในมาเลเซียยอมรับเพียงสัญลักษณ์เดียว นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ หันมาขนส่งยาเสพติดกันมากขึ้น ถือเป็นปัญหาใหญ่ที่คล้ายคลึงกับกลุ่มม้งในภาคเหนือสมัยก่อน